สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ มีใครยังจำพระอาจารย์ท่านหนึ่งได้ไหมครับ ที่ว่า ท่านบวชมา10 พรรษา แล้วท่านอยากเจอปาฏิหาริย์ที่ว่าเกิดขึ้นกับตัวเอง เพื่อ ที่อยากจะรู้ว่าปาฏิหาริย์ตุ้มมงคลที่ว่าผมทำขึ้นมา จะมีจริงไหม แล้วสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือท่านไปบิณฑบาตครับ แล้วก็แก้ว บาดเท้า เดินอ้อมหมู่บ้านเลยครับ ยังจำได้ไหมครับ นั่นแหละครับ คือพระอาจารย์ท่านนั้นครับ <coughs> วันนี้ผมได้คุยกับท่านอีกรอบหนึ่ง ท่านมีเรื่องแปลกที่จะเล่าให้ฟัง และก็มันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ ท่านไม่ได้ลบหลู่ ท่านแค่อยากเห็นปาฏิหาริย์เฉยๆว่าสิ่งที่ว่าผมทำขึ้นมาน่ะ ขลังจริงไหม มีปาฏิหาริย์จริงไหม ศักดิ์สิทธิ์จริงไหม คือท่านแค่อยากรู้ ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ครับ ผ่านมาเกือบอาทิตย์กว่าๆเท้าของพระอาจารย์ท่านครับ ยังเจ็บอยู่เลยครับ ไม่หาย ทั้งที่ว่าแผลน่ะหายไปแล้ว แต่ว่าท่าน เดินน่ะมันเหมือนกับว่าอะไรคาเท้าอยู่เลยครับ นั่นแหละ สิ่งที่ท่านได้เจอ และก็ท่านได้พูดว่า ท่านก็พูดไม่ออกครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นครับ ก็คือ ท่านไม่ได้ลบหลู่เพียงแค่ว่าท่านอยากเห็นปาฏิหาริย์เพราะว่าท่านอยากได้เอาของมงคลไปให้น้องสาวขายของอยู่ที่ปทุมที่ว่าตลาดไทย น้องสาว2คนขายของอยู่ที่นั่นทั้ง2คน แล้วก็สิ่งที่น่าแปลกใจ ตาอาจารย์เล่าให้ฟังว่า น้องสาว2คนถูกเลขทั้ง2คนเลย เขาถูกเลขเขาโทรมาบอกพระอาจารย์พี่ชาย คนหนึ่งถูกเลข00อีกคนหนึ่งถูกเลข62ถูกทั้งสองเลย นั่นคือเรื่องที่แปลก แล้ว มันเป็นเรื่องที่แปลกมากก็ตรงที่ว่า เขาขายของอยู่ในตลาด แล้วมีแม่ค้าอยู่บริเวณใกล้ๆ เขาไปถามว่า มือนี่คือเมื่อเร็วแท้ มือนี่คือขายหมดเร็วแท้ คือมันจะมีขายของเนาะปกติก็คือมันจะมีขายของบางครั้งอาจจะขายครึ่งวันอาจจะขาย 4-5 ชั่วโมงหรืออาจจะขายยาวไปเลย คือเพื่อนบริเวณนั้น มาทักน้องสาวว่า ทำไมขายเร็วจัง เอาของมาหน่อยบ่ เอาผักมาหน่อยบ่ คือเดี๋ยวเมื่อเร็วแท้ เขาเอาของมาขายปกติแต่ว่าของเขาขายหมดเร็วกว่าปกติ มันไม่ใช่แค่วันเดียว2วันนะ คือมันผ่านมาเป็นอาทิตย์ แล้วเขาก็มาถามน้องสาวว่าทำไมของถึงหมดเร็ว ทำไมถึง อาจจะมาว่าขายดงขายดีอะไรไม่รู้คือเขาก็แปลกใจเขาก็เลยมาถาม เขาเลยถามว่าของเอามาหน่อยบ่ คือฝ่าวกลับแท้ว่าซั่น ปกติเขาจะอยู่ยาวๆเวลาเท่ากันประมาณ 4-5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเท่าๆกันประมาณนั้นครับ แต่อันนี้คือเขาอยู่แค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงคือเขาก็ขายเสร็จเขา ก็กลับบ้านห้องพักกลับไปเลย เขาก็เลยแปลกใจเขาก็เลยถามน้องสาวก็เลยเล่าให้ฟัง แล้วก็ คนแรกนะครับเขาก็ ให้ พระมหาหรือพระอาจารย์ครับสั่งให้เพิ่มเติมน้องสาวโทรไปหาพี่ พระอาจารย์ให้พระอาจารย์สั่งกับผมเพิ่มเติม นั่นแหละครับคือความแปลก อีกอย่างหนึ่งคือน้องสาว2คนไม่เคยถูกเลขพร้อมกันเขาก็ถูกเลขพร้อมกัน62คนนึง00คนนึง แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือพระอาจารย์ครับเท้ายังไม่หายเลยนะครับ เท้ายังรู้สึกว่าเจ็บแผลนี่คือหายสนิทแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเวลาเดินมันเหมือนอะไร เหยียบเหมือนกับเหยียบแก้วจี๊ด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 อยู่ในเท้าเลย คือพระอาจารย์ก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นผลกรรมที่ว่าตัวเองไปท้าพิสูจน์อะไรสักอย่าง แกก็เลยยอมรับว่าตัวเองแกผิด วันนี้พระอาจารย์แกฝันว่า มีคนตายอยู่บ้านเช่าของน้องสาว พระอาจารย์ก็เลยเล่าความฝันให้ฟังว่า ตัวเองเนี่ยคือได้ไปบ้านเช่าแล้วก็เห็นคนตายอยู่ในบ้านเช่าของน้องสาว ก็เลยถามบ้านเลขที่ ที่ว่าน้องสาวครับเช่าอยู่คือเลขที่บ้านคือ 668/06 668/06 นี่คือเลขที่บ้านที่ว่าพระอาจารย์ท่านฝัน ระวังครับอาจจะเป็น968ก็ได้หรือ09ก็ได้นะครับเนาะลองดูครับนี่คือเป็นความฝันของพระอาจารย์ แล้วก็ที่สำคัญครับก็คือ เพื่อนบริเวณแถวนั้นครับเขาก็ทักน้องสาว ขายของอะไรประมาณนั้นครับน้องสาวเขาก็เลยสั่งของกับน้องสาวด้วยน้องสาวก็คือไม่รู้จักผมนะ ก็เลยเอาตัวนี้ครับไปเล่าให้พระอาจารย์ฟังพระอาจารย์ก็เลยว่าเดี๋ยวจะสั่งให้ประมาณนั้นครับ และอีกสำคัญอย่างหนึ่งครับคือพระอาจารย์แกก็ กลัวว่ามันจะหมดด้วย ก็เลยสั่งไปเผื่อ เพราะว่าเห็นบอกว่าน้องสาวจะกลับ บ้านอยู่แถวชัยภูมิก็ประมาณ ปีใหม่หรือเปล่านะครับก็เลยอยากจะสั่งเผื่อไว้ด้วยเผื่อจะหมดเพราะว่าบริเวณนั้นครับมีแต่พ่อค้าแม่ค้าเขาถามกันอยู่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจนะเพราะว่าเขาไม่รู้จักผมนะเขาก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ ใครที่ว่าสนใจก็ลองทักมาได้นะครับเนาะทักลองมาสอบถามได้ครับเผื่อตุ้มมงคลอาจจะยังมีเหลืออยู่ ก็แล้วแต่โชคครับแล้วแต่โชคใครโชคมันก็ได้ โชคของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับซื้อเลขซื้อหวยโชคแต่ละคนอาจจะเกิดกับเกี่ยวกับการขายของค้าขายก็ได้ นะครับก็แล้วแต่โชคอาจจะเกิด ในคนละรูปแบบ แต่พระอาจารย์ครับแกยังงงอยู่ว่า แกเนี่ย ยังปวดขาไม่หายเลย มันเหมือนอะไรมาทิ่มแทงขาของแกปิ๊บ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 ผมก็ไม่รู้นะครับเนาะผมก็ไม่รู้ทางแก้เหมือนกันว่าจะแก้ยังไงผมก็ไม่รู้อันนี้คือ ท่านบวชมาตั้ง10 พรรษาครับอายุท่าน39 40แล้วคือท่านก็อาจจะ เผลอปากหลุดปากเร็วมากเกินไป อาจจะท้าพิสูจน์อะไรมากเกินไปครับอาจจะเห็นผลทันตา เหยียบเต็มตีนเลยครับคือเหยียบแก้วแต่ไม่เจ็บ ช่วงที่เหยียบเลือดอาบครับแต่ไม่เจ็บ แต่ทุกวันนี้ครับกลับมาเจ็บทั้งที่ว่าแผลหายไปแล้วแปลกไหมครับ บางสิ่งบางอย่างก็คือเราไม่สามารถ พูดด้วยตาเปล่าได้ อาจจะไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่อาจจะสัมผัสลึกๆได้ คือก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นั้นมากๆครับที่ว่า ได้ทักมาเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ทักมาบอกเหตุการณ์แปลกๆให้ฟังอีกด้วยแล้วก็ได้เช่าตุ้มมงคลจำนวนหนึ่งไป ท่านบอกว่าถ้าหากว่าแต่ถ้าท่านยังมีอยู่เดี๋ยวท่านก็จะสั่งเรื่อยๆเพราะอยากสั่งให้น้องสาวด้วย เอามาเก็บไว้ก่อนเผื่อน้องสาวจะมาปีใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเนาะไม่สามารถทำให้ใคร มีปาฏิหาริย์หรือ ได้โชคได้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน วันนี้ ผมก็เล่าเรื่อง แปลกๆของพระอาจารย์ให้ฟังขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ครับ 668/06 นี่คือเลขที่บ้านของน้องสาวที่ว่าพระอาจารย์ท่านฝันเห็น